คลองถมบ้านสนามบินเช่นเคยนะคะทุกคน เอ้ยเบิ่งลูกชิ้นเพิ่น ลูกชิ้นปิ้งนายหัวนะคะน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ เพราะว่าชิมแล้ว
แซ่บจริงๆ
มะม่วง <laughs> คุณแม่ค้ากินมะม่วงโชว์ จะเดินพาเดินเลาะเลาะเลาะไป เจสัน เจสันผักสด โอ้ชูชิเจ้าเดิม มาต่อด้วยไก่ย่างนะคะไก่ย่างเจ้าเดิมผู้บ่าวกินไก่ อันนี้ก็เห็ดนะคะเห็ดฟาง เห็ดฟางมาหาซื้อได้ แล้วก็ปลาทู ปลาทูเราก็มีอันนี้นำดักแด้นำเนาะแล้วก็มีขนมด้วย น้ำ ยายผมมีกระท้อนด้วยนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ
คนฉีโก้ฉีเค็ม
เพราะมันบ่เทื่อใจนี่นะกินกันก็มัน
โอ้โหตุ๊กหน้าร้านจะคือ <laughs> มาดูนะเห็ดเพาะผลก็ได้ปื้ย ตองละร้อยตองละร้อย เช่นเคย ผักกระเฉดนะพี่น้องผักกระเฉดงามงาม ดูนะ ผักกระเฉดสดๆเลย เอ้ยกินเป็นบ่แหนมคุก
คือเกลียว
ดูดิ ยำแหนมปอเปี๊ยะ แหนมคุก
เอาแบบ คลุกไม่ใส่พริก
เออ
ที่มันจำมัน
ปลาร้าแซ่บๆนัวๆ20 บาทจ้า
เอาอยู่
ใส่มันแกงดู
เอาอยู่
ปลาน้อย
เอาค่อยนะ
พ่อขายหน่อยพ่อ พ่อจ๋า
ปอเปี๊ยะนี่ก็ผักสดๆปลูกเองนะคะ
จ้ามะเขือก็สดๆหอยก็สดๆ
มาดูนะ
หอยกระสด
หอยนี่จักบาท
สดๆตัวนี้ครึ่งโล60
ปลาจอมปลาสมจ้า
อันนี้เหรอ
ตัวนั้น40อันนี้20
อืม
ขีดทุกสเต็ป ขายอย่างค้ามันนะ
เด้อ ลาบเป็ดลาบปลาลาบหมู อั่วกบวันนี้เรามีอั่วกบนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็ดเพาะคือเก่าลบมามีขนมจีนนำเด้อ เอ้ยตุ๊กจะขยับไม่เต็นนี่
มันนี่มันน้อยผมมาถ่ายเนาะ มือมันหลายผมมาถ่าย
ใช่ ก็ยังบ่มีหยังค่ะมี